สวัสดีครับ ครับผมคุณนวินครับ จากสถิติแล้วที่ผมเห็นว่าฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ มาเจอร้อยเอ็ดนะครับ คือว่าจะมีสถิติที่ไม่ค่อยดีเป็นไงครับ
ก็ มีคนเขาบอกว่าสนามนี้เอาแต้มออกไปยาก นะครับ แต่ว่า ไม่เคยมีอะไรที่บุรีรัมย์ทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มั่นใจครับว่า3แต้มครับ ยืนยันแน่นอนครับ
ทีมละ1ครั้งเท่านั้นนะ การคัดเลือกจากทีมในระดับดิวิชั่น 2ทั่วประเทศไทย
สวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ครับวันนี้ต้อนรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็ อันแรกก็คือความตื่นเต้น ที่ได้เจอแชมป์พรีเมียร์ลีก และก็เป็นแชมป์โตโยต้าคัพที่แล้วด้วยแชมป์เก่า ก็วันนี้เนี่ย แหมมันเจอกันเร็วไปหน่อย แต่ว่าก็เต็มที่ร้อยเอ็ดวันนี้เต็มที่
ครับ
ก็หวังว่า อาจจะมีปาฏิหาริย์เหมือนเดนมาร์กชนะฮอลแลนด์เมื่อคืนนี้ <laughs> เราเป็นเจ้าบ้าน
ครับ
กำลังแรงเชียร์ความอบอุ่นก็อาจจะมีส่วนช่วยนะครับแต่ก็ผมว่าวันนี้สนุกแน่นอน
โอ้โห นี่ผมแบบรอนานมากกว่าจะได้สัมภาษณ์เนี่ย
ครับผม
คุณบัมเบใช่ไหมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณบัมเบครับได้ข่าวว่าเป็นแกนนำใช่ไหมครับ
เป็นผู้นำเชียร์ครับ
อ๋อนึกว่าทางการจับตัวอยู่
ครับผม
อ๋อ ครับ มีปัญหามาถามครับว่าหลาย
ครับผม
ๆ ท่านที่ดูทางบุรีรัมย์ Channel อยู่นะครับ อยากจะรู้ว่ากระรอกขาวนี่เป็นความเป็นมายังไงบ้างครับ
กระรอกขาวเจ้าสนามนะครับกระรอกขาวก็คือเป็นตำนานของผาแดงนางไอ่นะครับ
โอ้โห
ซึ่งผาแดงนะครับแปลงกายนะครับเป็นเทวดาแปลงกายมานะครับเป็นกระรอกนะครับเพื่อจะไปหานางไอ่นะครับแล้วทีนี้เกิด มหากาพย์นิยามของความรักเกิดขึ้นนะครับ ใครถ้า กินกระรอกนะครับ จะ พูดง่ายๆว่าชิบหายนะครับ จะมีไม่ดีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตนะครับครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ กระรอกขาวใช้เป็นมัสคอตของกีฬาแห่งชาติที่จัดขึ้นในจังหวัดร้อยเอ็ดประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วครับ
ครับ
ครับผม
เขาจะเรียกคุณบอมเบย์ไปนำเชียร์นะ
ครับผม
อย่างนี้วันนี้เดี๋ยวผมเชียร์อยู่ด้วยครึ่งหนึ่ง
ครับผม
ครึ่งแรกเชิญครับสวัสดีครับ
ครับ
บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน พวกเราเชียร์ใคร พวกเราเชียร์ใคร
เราร่วมกันก้าวไป มุ่งสู่เส้นชัย จุดหมายสุดท้ายของเรา ร้อยเอ็ดยูไนเต็ด ร้อยเอ็ดยูไนเต็ด แข่งดังเป็นศักดิ์ศรีของชาวอีสานร้อยเอ็ดยูไนเต็ด ร้อยเอ็ดยูไนเต็ด แข่งดังเป็นศักดิ์ศรีของชาวอีสาน จุดหมายชื่อจำร้อยเอ็ดยูไนเต็ด
มาดูฟุตบอลครับแล้วก็มาเจอนักร้องในดวงใจครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ผมอิลสลิกครับผมครับ
คนที่ร้องขยับขาเป็นรูปตัว Z ใช่ไหม
อ่ะตัว M ครับ
โอ้โหตัว M เลย
ครับ
ได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R ออกช้าๆให้เป็นรูปตัว M
เพลงนี้เขาแบบว่ามี ดังมากอ่ะ
ครับครับขอบคุณมาก
เห็นว่ารู้สึกว่าดังนักคนฟังชื่อระเบียบรัฐนี่เขาชอบมากเลย
อ๋อต้องขอบคุณเจเขาด้วยครับ
ครับ <laughs> วันนี้มาเชียร์บอลทีมอะไรครับ
อ๋อวันนี้มาเชียร์ร้อยเอ็ดยูไนเต็ดครับ
โอ้ทำไมถึงเชียร์ทีมเนี้ย
อ๋อชอบทีมนี้อยู่แล้วส่วนตัวแล้วก็พิตตี้สวยครับ
เหมือนผมเลยอย่างนี้ต้องแย่งกันหน่อย
ครับ
เดี๋ยวผมจะร้องเพลงแข่งบ้าง
เพื่อนบอกอย่าเข้าไป นะ ถ้าข้างในสบายกูคงไม่ออกมา
ครึ่งหลังแล้วครับสกอร์นี่แบบโอ้โหผมเดินกินลูกชิ้นปิ้งมากับเพื่อนผมเนี่ยตากล้องเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียว2-1แล้วนะเราก็โดนนำอยู่2-1 พี่ตายครับผมเหนื่อยมากเลยพี่ก็เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยสิต้องบอกว่าเขาก็เล่นได้ดีนะคะเขาเล่นได้ดีแล้วก็ต้องพูดตรงๆความเห็นส่วนตัวพี่สายตาพี่ต้องบอกว่านักเตะพี่เล่นไม่ดีนักเตะเราเล่นได้ไม่ดี
ครับ ผมอยู่ฝั่งนู้นเห็นเขาวิ่งสู้ฟัดเลยอ่ะ
คือ นักเตะเราตื้ออ่ะเหมือนตื้อๆแล้วก็พอไปเล่นตามเกมเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันไม่เป็นเกมเราไป
ใช่ใช่พออย่างเงี้ยพอเขาเล่นแบบนี้ก็ไปเล่นตามเกมเขาอย่างเงี้ยไปความเห็นตัวเองนะ
ความเห็นคนดูแหละคนดูฟุตบอล
คน ดูค่ะ
ทางพี่เนี่ยคงจะเคยเห็นเคยอ่านบ้างว่ามีคนมาด่ามาอะไรทางอินเทอร์เน็ตรู้สึกยังไงบ้างพี่
ก็จริงๆแล้วก็เหมือน รับได้นะคะเพราะว่าต้องบอกว่าคนดูในแต่ละอัฒจันทร์เนี่ยแต่ละมุมที่คุณยืนน่ะคุณจะเห็นมุม
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันในสนามอย่างวันนั้นน่ะที่เราเตะกับเมืองทองอ่ะมุมที่พี่ยืนน่ะพี่เห็น อุ้มโดนดึงโดนอะไรใช่ไหมคะเราก็โมโหแทนอุ้มอันนี้พูดตรงๆแต่พอให้กลับไปดูคลิปอ้าวกลายเป็นอุ้มก็ทำเขาเหมือนกันอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราก็ทำไม่ถูกใช่เราก็ทำไม่ถูกอ้าวไปดูอีกทีเอากบก็ทำเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็
มีเดินเนียน ครับ
พี่ว่ามันก็ไม่ต่างกันนะแต่ละทีมค่ะแต่เพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่าคนกองเชียร์เนี่ยอยู่มุมนี้อยู่มุมนั้นเนี่ยการเห็นน่ะจะต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเห็นต่างกันปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์ต่างกันอย่างของพี่พี่ความรู้สึกเฮ้ยเราถูกกระทำเราก็โกรธแต่ฝั่งนู้นก็เหมือนเฮ้ยทำไมทำกับเขาแบบนี้เขาก็โกรธมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
อ่า อืม ครับ
ค่ะการเชียร์บอลเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดาถ้าเราไม่ซีเรียสนะด่ากันไปด่ากันมา
โอเค เนาะ
ในสนามนะ
คุยกันไป
แล้วก็พอ จบก็คือจบอันนี้คือจบ
รู้สึกว่าเรานี่แบบว่ามีบุญเนาะ
ดวงนารีอุปถัมภ์
<laughs> ขามาก็น้องแป้ง
สาวสวยก็มาส่ง
เออ
ขากลับสาวก็สวยก็มาส่ง
โอ้สาวสวยสองคนเลยอ่ะโอ
สองคนเลยเอ้ อสวยแบบมีสไตล์
สวัสดียอดเลยลูกพี่
อ่า
หญิงร้อยเอ็ดไม่ขาดน้ำใจค่ะพี่
โอ้โห
นี่น้องเนยครับ
จ๋า
ขอบคุณมากเลยครับวันนี้ที่ให้ติดรถกลับมาด้วย
ค่ะ
ครับแล้วก็น้อง
พี่อ้วย
น้องอุ้ย
การกีฬามีแพ้มีชนะเราก็เสียประตูให้เขาไปสองสามลูก
สามลูกติดเลย
ใช่เป็นที่น่าเสียดายมากเลยอุตส่าห์ดีใจลูกแรกมาอะไรอย่างนี้ใช่ก็ได้มาสองสองสามแล้วโอ้ยเสียดายลูกเดียวเนาะ
แต่เราก็ได้มาสองไม่ใช่เหรอ เออ
ผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่วันนี้ถึงแม้ว่าตอนท้ายๆเนี่ยจะมีการโห่ฮากันหน่อยนึงหรือไม่การขว้างของเราก็เห็นอยู่ซึ่งเราก็พูดไม่ได้ว่ามันไม่มีเพราะเราเห็น
บอลมันบอลมัน
แต่ว่าเราก็เห็นว่าถึงแม้ยังไงก็ไม่มีปัญหาระหว่างแฟนบอลแล้วก็ยังรักกันดีนี่แหละสิ่งที่ผมว่าทุกๆสนามหรือว่าแฟนบอลไม่ว่าทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าทางที่ดูทางบ้านหรือไม่เคยมาดูฟุตบอลที่สนามอ่ะควรจะต้องรู้ว่ามันบอลไทยไม่ได้ดีแค่ตีกันใช่ไหม
ตอนนี้วัฒนธรรมการเชียร์บอลเนี่ยเริ่มจากอินเตอร์ขึ้นแล้ว
เพราะว่าเราเริ่มมีผู้หญิงสวยๆมาเชียร์แล้ว
เห็นไหม
ตอนนี้ผมอยู่กับพลพรรคกระรอกขาวครับสวัสดีครับ มาท้ายเกมนี่รู้สึกว่าโอ้โหมันมีเรื่องราวเยอะแยะเลยอย่างที่เราเห็นกันเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงกันบ้าง
ก็เรื่องราวก็นิดหน่อยครับนิดหน่อยไม่มีปัญหาครับสำหรับเรื่องเกมวันนี้เรา สำหรับแฟนบอลร้อยเอ็ดสนุกมากครับที่ได้เจอทีมจากไทยพรีเมียร์ลีก
ครับ
เราสนุกกันทุกคนครับก็มี อะไรเรื่องราวมากมายนิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับมันเป็นเกมกีฬาครับผม
อยากจะบอกเลยนะว่า คือไม่ต้องเป่าเข้าข้างก็ได้กรรมการเป่าเป็นกลางก็พอค่ะ
มีมาตรฐาน
ใช่ค่ะไม่ต้องเข้าข้างทีมใดทีมหนึ่งค่ะขอให้คุณเป็นกลางก็พอสำหรับที่จะฝากค่ะ
ผมว่าตอนนี้เป้าหมายหลักๆของเราก็คือขึ้นดิวิชั่น1มาพี่เนาะ
เล่นดีครับ ดวงไม่ดีครับ ก็โอเคครับ ทำได้ดีอย่างนี้ครับโอเคสุดยอดครับ
ไปทุกนัดไหมครับ
ก็จริงๆแล้วบางทีติดภารกิจก็อาจจะไม่ได้ไปแต่ว่า
ติดภารกิจนี่คือเมียตามเลยใช่ไหม
เมียตามใช่ไหมคะ
มันก็มีส่วนบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ประเด็นหลักฮะ ยังไงผมก็ ฝักใฝ่อยู่กับร้อยเอ็ดยูไนเต็ดกระรอกขาวอยู่แล้ว
เย้
เดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงครับว่า เราทุกคนที่เวลา ทุกคนเวลามี แมตช์แข่งทุกคนเดินเข้าสนาม ทุกคนจะไม่คิดถึงเรื่องแพ้ชนะทุกคนจะคิดถึงว่าเราทุกคนเราเป็นคนร้อยเอ็ดนะเราเป็นชาวร้อยเอ็ด เพราะว่าอะไรเราเลือดร้อยเอ็ดเชียร์กันร้อยเราก็ต้องเชียร์ร้อยเอ็ดยูไนเต็ด ทุกคนจะเดินเข้าไปแบบ เราเชียร์ร้อยเอ็ดนะเราเชียร์ร้อยเอ็ดนะแพ้ชนะช่างมันเราไม่สนใจ
วันนี้ร้อยเอ็ดเล่นดีนะครับเล่นดีประทับใจมากๆครับแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเราก็ไม่รู้จะว่าไงก็รู้สึกเสียใจนิดนึงเสียใจนิดนึง
เนี่ยจะบอกว่าขี้โกงว่างั้นเนี่ย
ก็ไม่กล้าพูดเนาะก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจกรรมการแต่ก็ค้านสายตาเราพอสมควรนะครับ
เป็นเช็คเอาท์6 โมงเย็นใช่ไหมคะ คะ มีค่ะอ่างอาบน้ำ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เอาเช็คเอาท์อะครับ
เช็คเอาท์นะคะ
โอ้แต่เดี๋ยวบอกหน่อยครับคือโรงแรมที่นี่มันนอนสบายเกินนะครับ
จริงเหรอคะ
นอนสบายเกินผมตื่นสายไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยลดราคาได้ไหม
ตื่นสายเองนี่
คือจริงๆแล้วนะครับท่านผู้ชมครับคือ ทางโรงแรมร้อยเอ็ดซิตี้นะครับได้รู้ว่าเรามาถ่ายฟุตบอลของจังหวัดร้อยเอ็ดนะก็เลยให้ความอนุเคราะห์เราให้ห้องนอนเราโอ้โหอย่างนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้จัดการคุณประชิดนะครับขอบคุณมากครับ เราก็อยู่ห้องก่อน เพราะว่าไปทำอะไรไว้บ้างก็ไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป และเวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วครับแข้งทองออนทัวร์ของเรานะครับออกอากาศทุกวันเสาร์ 10 โมงเช้าครึ่งครับ <laughs> ทางบุรีรัมย์ Channel จานส้มนั่นเองครับหรือถ้าดูไม่ทันก็ดูได้ทาง YouTube ครับเข้าไปได้เลยครับ Facebook ของรายการนะครับดูย้อนหลังได้แน่ย้อนหลังกันอย่างนี้เลยนะครับโอ้โหวันนี้นะครับมาเที่ยวร้อยเอ็ดสนุกมากได้ดูฟุตบอลแล้วก็เจอกองเชียร์กระรอกขาวมีน้ำใจมากเลยอย่างที่เห็นไปนะครับขอขอบพระคุณนะครับสำหรับสโมสรฟุตบอลร้อยเอ็ดยูไนเต็ดสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโอ้ขอบคุณมากเลยที่สำคัญขอขอบคุณโรงแรมร้อยเอ็ดซิตี้สำหรับที่พักดีๆนะครับมีอ่างน้ำด้วยเพราะว่าผมเป็นคนติดอ่าง <laughs> ครับแล้วพบกันใหม่นะครับโอกาสหน้าวันนี้เดี๋ยวมาถึงร้อยเอ็ดแล้วไม่เที่ยวร้อยเอ็ดได้ยังไงล่ะ ไปเที่ยวร้อยเอ็ดกันนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะสปอนเซอร์นะก็ เข้ามาได้ตอนนี้รายการเราต้องการสปอนเซอร์ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีตังค์เที่ยวอ่ะ
ร้อยเอ็ดเราเนี่ยถ้าอยากได้บรรยากาศนั่งกินข้าวหรือว่านั่งทานอาหาร หรือว่าเป็น แอลกอฮอล์ชิลๆบรรยากาศชิลๆนั่งเบาๆเชิญนะคะพียูบาร์ร้อยเอ็ดค่ะ
หลุดโลกยังไงคุณไม่เข้าใจ Passion never reasons Passion never reason.